ล่าสุดเนี่ยที่ไปทำคนสุดท้ายนะฮะเขาไม่ไม่รับการพูดคุยอะไรทั้งสิ้นเลย
เออ
การมาทำอะไรแบบนี้เป็นการที่ผิด
ใช่
ผิดหลักศาสนาเขา
อ่า
ค่ะ
ก็พาไปพบกับสี่เกจิอยู่ที่ลำพูน
ตอนตื่นขึ้นมาที่เรารู้ว่าจะเดินทางไปลำพูนเนี่ย
ฮะ
เขาบอกเลือดเต็มตัวเต็มหลังเลือดเต็มเท้าเลยเนาะ
เหมือนแกล้งเลย
ความแปลกไปถึงปุ๊บร่างกายไม่เป็นไรเลยในที่สุดแล้วหลังจากเสร็จพิธีอาจารย์ไพศาลเข้ามาแจ้งรายชื่อเจ้าบุญนายคุณ
ครับ ก็ให้ชื่อเจ้าบุญในคุณมาเจ็ดคน
คนเรียกร้องให้เขากลับมาเล่า
อืม
เราเห็นตามหน้าเพจเราเห็นตามอะไรก็แล้วแต่ก็เป็นพี่เมฆ
ครับ
แต่เหมือนถ้าสมมติว่าดูนะ
ครับ
เหมือนจะดีขึ้น
ดีขึ้น
ดีขึ้นฮะ
ดีขึ้น
เนาะ
ก็คือว่าล่าสุดเนี่ยที่ไปทำคนสุดท้ายนะฮะเจ้ากรรมนายเวรคนที่เจ็ดเนี่ยคือเขาเขาไม่อนุญาต
เออ
ครับ
เนื่องจากเนื่องจาก
ศาสนาข้อจำกัดทางศาสนาเขา
ข้อกำหนด ข้อจำกัดทางศาสนาก็ไม่เป็นไรครับก็เลยพี่เมฆก็เลยทำไงไหมคือแบบเขาอยากไปมากตั้งแต่แรกอยู่แล้วแล้ว
ค่ะ
อืม
พี่หนุ่มก็เตือนแล้วห้ามตั้งแต่แรกก็บอกอย่าไปเลยมันลำบากพี่เมฆเออสุขภาพก็ไม่ดีอย่าไปเลยเขาก็สุดท้ายเนี่ยเขาก็ไป
มันไกล อืม
เขาก็ไปเลยเขาบอกว่าอยากไปเจออาจารย์ไพศาลไปเจออาจารย์ก็บอกว่าไม่เป็นไรเลยคือเขาไม่อนุญาตเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของศาสนาเขาเราก็ต้องเคารพการตัดสินใจของเขา
อืม ครับ
แต่ว่าเราก็ไปทำบุญกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เขาได้
อืม
ก็พาไปพบกับสี่เกจิอยู่ที่ลำพูน
อ๋อ
ซึ่งแบบโอ้โหเป็นเกจิที่อายุแบบมากทั้งนั้นเลยนะฮะ
ครับ
ก็คือท่านหนึ่งเก้าสิบแปดท่านหนึ่งเก้าสิบสาม
อืม
แล้วก็อีกสองท่านก็แบบโอ้โหเป็นเกจิชื่อดังของ
เป็นเลย
ให้ท่านช่วยอโหสิกรรมให้แทน
ลำพูน นะฮะ
แต่ปรากฏเชื่อไหมตอนที่เดิน
นี่เหรอ
อืม
ทางไปเนี่ย
ครับ
อืม
เขาบอกตื่นขึ้นมาเนี่ยเลือดเต็มตัวเลย
โอ้โหไอตอน
มันความเรื่องแปลก
ตอนแรกไม่เป็นไรเลยนะปกติ
เลือด ตอนแรกพี่เมฆไม่เป็นไรเลยตอนตื่นขึ้นมาที่เรารู้ว่าจะเดินทางไปลำพูนเนี่ย
อืม
ฮะ
เขาบอกเลือดเต็มตัวเต็มหลังเลือดเต็มเท้า
เลือดไหลออกมาอย่างผิดปกติ
จากที่เลือดหยุดไปแล้ว
จากเออ
ใช่ ในวัน
อยู่ดีวันนั้นก็เลือดไหล
ในวันที่ทุกครั้งเลยนะ
ครับ
บางครั้งเวลาวันพระเขาจะเป็น
อืม
อืม
หรือบางทีเนี่ยก็จะไม่เป็นมากแต่วันที่จะเดินทางไปลำพูนน่ะ
อืม เหมือนวัดดวงเลยเนาะ
เหมือนเหมือนแกล้งเลย
อืม
อืม
วัดดวงว่าจะไปไม่ไป
เออ
อืม
คือทะลักเลย
โอ้ทะลักออกมาจากตัวตลอดทางที่ตลอดเวลาที่เดินทางนั่งรถไปนี่เลือดออกตลอดเวลา
ทะลักเลย จากกรุงเทพไปถึงอ่างทองเนี่ยใช้ที่ซับผ้าคือที่ที่ซับที่ภรรยาเขาซื้อมาสำหรับ
ก็
ค่ะ
ซับเลือด
คือผ้ารองอ่ะ
ใช่ผ้ารองไว้ซับเลือด
เออมันมันจะมีเหมือนแพมเพิร์สใหญ่ๆนะที่มัน
เออ
อืมเอาไว้ซับ
ซับเลือดซับ
ยี่
ปัสสาวะเด็กสมัยก่อนอ่า
น่ะน่ะน่ะ
ใช่
เนี่ยเป็นแผ่น
ยี่สิบผืนอ่ะ
ยี่
ฮะ
โอ้โฮ
ก็คุณดูผ้าผ้าห่มสิเห็นไหมเป็นเลือดเลย
เออ
โอ้
ร้อยยี่สิบ
คือ
ผืนเลยเหรอคะเปลี่ยนเปลี่ยน
ยี่สิบผืน
ยี่สิบผืนเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
เปลี่ยน
ใช่
เปลี่ยนไปเรื่อย
โอ้โฮ
คือคือเขาเขาเขาก็บอกว่าโอ้โหวัดดวงเลยว่าจะถึงไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ย
คือเอาง่ายๆถึงแค่อ่างทองก็เกือบตายแล้วจริงไหมพี่
ใช่
คิดว่ายังไงก็ไม่น่าจะถึงลำพูนแล้ว
แย่เลย ใช่ใช่
อืม
ตอนถึงอ่างทองแล้วเป็นไงดีขึ้นไหม
คือ ไม่ฮะแย่
ก็ตลอดทางจนถึง
ก็แย่
ตลอด
ลำพูนเลย
ไงถึงอ่างทองเหมือนจะตายแล้ว
ทางไป
เออ
ไง
แต่ว่าก็ก็พอตอนหลังจากนั้นก็ไปถึงสุดท้ายก็ไปถึงลำพูนจนตอนสี่โมงเย็นจนได้
อืม
เพราะ
ออกแต่เช้านะ
อืม
แต่ทุกครั้งเคล็ดลับก็คือเจอพระที่ไหนก็จะกรวดน้ำแล้วก็จุดธูปคือต้องแวะกรวดน้ำทุกจุดอ่ะ
ถูกต้อง ถูกต้อง ฮะแวะให้เขาพักด้วยแล้วภรรยาเขาก็ได้ลงไปกรวดน้ำทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรม
เออ
ให้กับเจ้ากรรมนายเวรตลอดทาง
นายเวร
ฮะจนในที่สุด
ครับ
ก็ไปถึงลำพูนอย่างที่พี่บอกตอนสี่โมงเย็น
ครับ ครับ
ความแปลกไปถึงปุ๊บร่างกายไม่เป็นไรเลย
เป็นปกติเลย
เลือดที่ออกตลอดเวลาหยุดเลย
ใช่
อืมก็แปลกเนาะ
หายเป็นปกติก็แปลก
เออก็แปลกเนอะ
เออ
คือถ้าเป็นทางความเชื่อเนี่ยก็คงเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับว่าเขาคงไม่อยากให้ไป
ไปแก้ไป
เอออะไรเงี้ย
เออ
บางทีเจ้ากรรมเนี่ยมันอาจจะโกรธจริงๆ
หรือว่า เออ
เออ
ทุกคนอ่ะ
ถ้าทางความเชื่อเป็นอย่างนั้นแต่ถ้าทางวิทยาศาสตร์อะไรก็บอกว่าก็นั่งรถอ่ะมันก็กระเทือนนี่
อืม
อืม
ไม่สิแต่เขาก็นั่งอยู่เรื่อยๆนะแต่ครั้งนี้
เลือด เออแต่ไม่เคยนั่งยาวขนาดนี้หรือเปล่า
ไม่แต่ตอนแรกมันมาแค่อ่างทองเอง
เออเออเออ
มันก็ยังไม่ได้ไกลมากแต่
อืม
เออ
ค่ำคืนนั้นสิ
ที่บ้านอาจารย์
ตอน ใช่พอเขาไปใช่ไหมเขาไปพักที่รีสอร์ทใกล้ๆบ้านอาจารย์
ครับ
คืนนั้นเห็นพี่เมฆบอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นในชีวิตเขา
ยังไงพี่
แล้วเขาก็ไม่ไม่ได้เป็นคนที่เชื่อเรื่องอะไรแบบนี้
ทำไมครับ
เออเออโดยศาสนาเขาไม่ได้เชื่อเรื่อง
มากนะ
ด้วยด้วยศาสนาเขาไม่เชื่ออะไรอย่าง
นี้อยู่แล้วเออ
พี่เมฆ
นี้
อืม
เกิดเหตุเหมือนแบบเหมือนผีเข้าอ่ะ
อืม
ยังไงวะพี่
คือเขาบอกเขานอนอยู่กลางคืนตอนดึกๆแล้วเขาก็ทุบหน้าอกตีหน้าอกมาแล้วร้องอ้าอ้าอย่างเงี้ย
ไอ้
เออ
คือคือเหมือนคนผีเข้าเลย
ครับ
ซึ่งเขาบอกว่าเฮ้ย ผมก็ไม่เคยเป็นในชีวิตแล้วก็ไม่ได้แสดงด้วย
อืม
แล้วก็ไม่ได้แบบอะไรด้วยภรรยาตก
เพราะเขาเป็นคนไม่เชื่อเรื่องพวกนี้ต้องบอกก่อน
เออ
อืมอืมอืม
อืม
ตกใจตื่นขึ้นมาพี่เมฆเป็นไรอ่ะพี่เมฆเป็นไรโอ้ พี่เป็นพี่เป็นอะไรก็ไม่รู้น้องพี่เป็นอะไรก็ไม่รู้
คือที่ทำไปเนี่ยทุบตัวเองก็ไม่รู้ตัวด้วยว่าทำบังคับตัวเองไม่ได้
บังคับตัวเองไม่ได้อย่างเงี้ยเหรอ
เออเหมือนรู้ตัวแต่บังคับตัวเองไม่ได้
อ๋อ เออ
เขา
แล้วเหมือน
เออเออ
บอกอยู่ดีๆเขาคันที่หน้าอกเขา
เออแน่นหน้าอกคันหน้าอกอะไรของเขาไม่รู้เขาบอกว่าผี
อืม
อืม
เข้าคือเขาเขาที่เขาพูดใน ในในรายการพี่หนุ่มอะคือเขาพูดเบานะแต่ตอนที่คุยกันแบบคุยกันอย่างเงี้ยเขาบอกเขาเหมือนผีเข้าเลยแล้วเขากลัวมาก
อืม ครับ
แล้วเขาตื่นขึ้นมากลางดึกทุบตัวเองแล้วก็เหมือนภรรยาเขาก็สวดมนต์ให้เขาอะสวดอิติปิโสสวดนู่นสวดนี่แล้วเขาก็ค่อยๆดีขึ้น
ครับ
ครับ
ไปถึงบ้านอาจารย์ไพศาลปุ๊บ
อืม
ปรากฏว่าคนเนี่ยเยอะอยู่แล้วทุกวันแต่ตอนนี้อย่าเพิ่งไปกันนะคะ
ครับ
อืม
อาจารย์ไม่สบาย
ไม่สบายนะฮะเมื่อวานเมื่อเมื่อกี้เนี่ยพี่หนุ่มเพิ่งคุยโทรศัพท์กับพี่จอยบอกว่า
ครับ
อืม
เมื่อวานเนี่ยอาจารย์แบบฟุบคาโต๊ะเลยก็คือว่าขณะที่กำลังช่วยคนอยู่เนี่ยคนเป็นร้อยๆนะนะวันหนึ่งใช้เสียงเยอะมากอาจารย์นี่แบบฟุบ
อืม
ฟุบเลย
สลบเลย
คาโต๊ะเลยฮะแล้วก็รีบพาขับรถไปโรงพยาบาลเนี่ยขับรถแบบร้อยร้อยห้าสิบอ่ะ
ค่ะ
กลัวจะไม่ถึงโรงพยาบาลแต่ก็คือ
โอ้โห
อืม
อาจารย์เนี่ยท่านมี น่าจะเป็นหอบเป็นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋
ระบบทางเดินหายใจมี
นะมัน
อ
ปัญหาอยู่
อายุท่านเยอะแล้ว
ใช่ใช่
ค่ะ
ด้วย
ใช่ใช่
ใช่
นึกออกไหมล่ะ
ก็เลย
อืม
อืม
เป็นห่วงอาจารย์นะเพราะนั้นเนี่ยอาจารย์ก็เลยบอกว่าช่วงนี้จนถึงสิ้นเดือนเนี่ย
อย่าเพิ่งไปไกล
ขอพักก่อน
ขอพัก
เออ
ขอพักก่อน
ขอประกาศอย่างเป็นทางการว่าตั้งแต่วันนี้จนถึงอีกสักเดือนหน้าเลยแหละ
ครับ ครับ สิ้นเดือนครับ
อืม
ถูกต้องไหม
เดือนหน้าก็ได้
ขอให้ขอสักครึ่งเดือนหน้าหลัง
อืม
ครับ
ให้พ้นตรุษจีนไปก่อน
ให้แกได้ฟื้นฟู
ครับ
อืม
ตัวเองร่างกายตัว
ขอให้เขาฟื้นฟู
ใช่
เองหน่อย
ตัวเองก่อนเพราะตอนนี้
ค่ะ
เออ
คนมหาศาลจริงๆ
อืม
คุณหมอสั่งเลยว่าอย่าใช้เสียงมากเส้นเสียงสะเทือนเนี่ยมันก็ทำให้เขายิ่งหลอด
ต้อง
อักเสบ
เอออักเสบ
เมื่อไปถึงบ้านบ้าน
อืม
เออ
อาจารย์ปุ๊บ
ค่ะ
จะลงเลยก็ไม่ได้เพราะอะไรคนเยอะ
คนเยอะมาก
ดูดิ
แล้วอาจารย์ท่านก็เมตตานะก็ต้องไปคนนี้ก็ป่วยหนักคนนี้ก็
อืม
คน
หนักมาระยะสุดท้ายนู่นนี่นั่นแกก็ต้องช่วยกว่าจะได้มาหาพี่เมฆเนี่ยพี่เมฆบอก
อืม ครับ
รออยู่ประมาณ สี่ห้า ชั่วโมงอะ
อยู่บนรถนะ
โอ้โฮ
แกก็ทรมานด้วยเนาะ
ก็คือจะต้องเปลี่ยน
แล้วก็อยู่บนรถ
แสดงว่าต้องเปลี่ยนผ้าไปเรื่อยเปลี่ยนเปลี่ยนแพมเพิร์สเขาเรียก
เออ
ตลอด
ไอ้ผ้ารอง
ใช่ตลอด
อ๋อ
เออ
แต่วันนั้นเนี่ยวันนั้นน่าจะเลือดออกน้อยลงละ
ครับผม
ใช่
ปรากฏว่าพอเจออาจารย์ไพศาลครั้งแรกเนี่ยก็ได้เห็นแผลจากอาจารย์ป่วยแผลสดนี่แหละ
อุ่น ครับ ครับ ครับ
ขนาดจะไปหาอาจารย์ไพศาลเชื่อไหมฮะ
ฮะ
อาจารย์ไพศาลจะให้ผู้ช่วยเนี่ยพาพี่เมฆไปทำพิธีกับพระครูบาถูกต้องไหม
ครับ ครับ
ปรากฏเลือดออกที่เท้าเต็มไปหมดเลย
ใช่ก็ให้อาจารย์ดูเลยว่าเนี่ยยังยังยังเลือดออกยังอย่างนี้อยู่เลยอย่างนี้อยู่เลยอาจารย์ทำไงดีอาจารย์ก็เลยบอกเอางี้แล้วกัน
อืม ครับ
เดี๋ยวจะแบบ สวดมนต์อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้
ครับ
อาจารย์ก็เลยเนี่ยบอกให้พี่จอยอ่ะพาไปที่วัดแบบครูบาอุ่น
อ่า
เออ
อายุเก้าสิบสามอายุเก้าสิบแปดปี
ครับ
ที่
สันป่าตอง
สัมปะตองเชียงใหม่
วัดโรงวัวที่
เออ
เออ
เชียงใหม่
ฮะ
โอ้ครูบาท่านน่ารักมากเลยนะ
อืม
เออ
ครูบาท่านแบบมาสวดมนต์ให้นี่ขนลุกเลยนะเก้าสิบแปดปีอ่ะมดดำนึกดู
อืม คือเขาบอกแต่ละวัดนี่ตั้งโต๊ะรอพี่เมฆเลยใช่ไหมตั้งใจทำให้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ ตั้งใจทำให้อย่างดีพี่เมฆแบบประทับใจมากแล้ว
ครับ
ซึ่งก็แปลก
ท่านแบบให้พรอย่างดี
เนื่องจากว่า
อืม
ด้วยเจ้ากรรมนายเวรคนที่เจ็ดด้วยจะด้วยเหตุการณ์เขาไม่เชื่อเขาด้วยศาสนา
ฮะเออ ฮะ
ด้วยศาสนาด้วย
เขาเป็นคนเคร่ง
อืม
ครับ
ศาสนา
ถูกต้องไหมเขาก็ไม่อโหสิเวรอโหสิกรรมให้
โอ้ยเขาไม่ไม่รับการพูดคุยอะไรทั้งสิ้นเลย
ไม่รับการพูดคุยก็ไม่รับเลยเหรอ
คืออยากอยาก
เขาคงจะเป็นคนเคร่งอ่ะ
เคร่งเขาอืม
คืออยากจะคุยกับเจ้าตัวเขาอะ
ใช่ไหมอย่างนี้เคร่งใช่ไหม
เออ
เคร่ง
เคร่ง
คือ
ใช่
เคร่งศาสนาอันนี้เข้าใจเขา
เขาก็มีความเชื่อคนละแบบ
เราเข้าใจเขาแหละ
ใช่ครับ
อืม
มันเป็น
แล้วเขา
ใช่
ศาสนาของเขา
เขาคงกังวลว่าการมาทำอะไรแบบนี้เป็นการที่ผิด
ใช่
ผิดหลักศาสนาเขา
อ่า
ค่ะ
อ่า
เขาก็ให้สามีเขาคุยพี่เมฆเขาก็อยากคุยกับเจ้าตัวกับภรรยาเขาโดยตรงอะ
อืม อืม
อยากจะฟังเสียงเขาว่าเออเขาไม่ติดใจอะไรนะหรือเขาไม่มี
อืม
อืม
ติดค้างอะไรกัน
อืม
เขาก็ไม่พูดไม่คุยเขาก็ให้สามีเขาก็คุยอย่างเดียว
อืม เราก็ต้องให้เกียรติเขาเนอะในความเชื่อของเขานะ
ใช่ครับ ถูกต้องครับถูก
ค่ะ
เออ
ต้องครับ
อืม
ซึ่งในที่สุดแล้วอาจารย์บอกเลยว่าเป็นวิธีที่ทำไม่บ่อยนะอาจารย์ไพศาลเนี่ยใช้พลังมากเพราะต้อง
ไป
ครับ
นำบุญที่สร้างจากแรงศรัทธาไ
ครับ
ครับ
ปสื่อกับโลกวิญญาณ
ครับ
อืม
ถูกต้องไหมฮะในนิมิตจริงไหมฮะ
ครับ ใช่ใช่ฮะ
อืม
อืม
ก็ดูนี่ฮะดูดูดูพี่เมฆนี่เนี่ย
เห็นบอกว่าตอนท่านสวดเนี่ยเหมือนพี่เมฆบอกว่าเหมือนที่เท้าสองข้างมีอะไรมาวิ่งอยู่ที่เท้าพี่
อืม
ครับ
เป็นยังไงอะความที่พี่พี่เมฆเล่าให้พี่ฟัง
ก็แกก็พูดอย่างนั้นนะฮะว่าเหมือนมีความรู้สึกเหมือนมีอะไรแบบมีความรู้สึกเหมือนมีอะไรวิ่งอยู่ทั้งตัวอะไรอย่างเงี้ยนะเออ
เออ รอ ตอนที่พระพระท่านสวดให้
อืม
แต่แก
เนี่ยเหรอ
ค่ะ
ด้วยใช่แกมีความศรัทธามากพี่เมฆ
อ๋อ
ค่ะ
อะพอพอพอเขาได้ได้เข้ามาเห็นพิธีกรรมและเห็นสิ่งที่แบบคนไทยทั้งประเทศส่งกำลังใจไปให้
ครับ
ตัวอาจารย์ไพศาลเองก็มีความตั้งใจที่จะทำสิ่งดีๆให้แกแล้วก็พระภิกษุต่างๆที่มาตั้งโต๊ะรอเนี่ยแล้วท่านอายุเก้าสิบแปดปีแ
อืม
โอ้
ล้วตอนที่ไปเนี่ยพลบค่ำแล้วนะฮะเย็นแล้วประมาณ
อ๋อตอนค่ำ
ห้าหกโมงเย็นเนี่ย
ครับ
อืม
ท่านครูบาต่างๆเนี่ยอย่างวัดแรกเนี่ยก็อายุเก้าสิบสาม เก้าสิบแปด
ฮะ
ค่ะ
นะวัดที่สองเนี่ย หลวงปู่สายนะหรือว่าครูบาสายก็อายุเก้าสิบสาม
เออ
โอ้โหเก้า
นะที่วัด
โอ้ท่านเก้าสิบสามแล้ว
สิบอัพหมดเลย
ที่วัดร้องขุด
ค่ะ
ครับผม
เออที่เชียงใหม่
วัดแรกเก้าสิบแปดวัดสองเก้าสิบ
เออ
เก้าสิบสาม
สาม
อ่า
นะครับ
แล้วแล้วพอไปวัดที่สองแล้วอาการพี่เมฆเป็นยังไงคะ
มีอาการเป็นไง
ก็เหมือนเดิมฮะก็เหมือนเดิม
เวลาสวดก็จะรู้สึกอะไรวิ่งทั้งตัวอย่างนี้ตลอดเวลาเหรอโอ
ใช่ใช่ใช่ก็เป็นค้วามรู้สึกของเขา
ครับ
อาจจะเป็นเรื่องอุปทานก็ได้หรืออะไรก็ได้ก็ไม่รู้
ตื้นตันก็ได้
แล้วแต่ความ
เออ
แล้ว
เชื่อส่วน
ใช
แต่ความเชื่อ
บุคคล
ใช่ใช่ครับ
ส่วนบุคคล่แล้วกันนะอ่า
ค่ะ
ก็เป็นเป็นความรู้สึกของเขาว่าเขารู้สึกแบบโอ้เขาเย็นไปทั้งตัว <laughs> อากาศช่วงนั้นก็เย็นด้วย
ครับ
อืม
แต่ด้วยความศรัทธานะด้วยความ
เออ ครับ
หนูต้องใส่เสื้อกันหนาวอย่างนี้เลยเหรอเธอ
ที่แบบ
แต่ว่าอากาศเย็น
โอ้ยช่วงนั้นอากาศหนาวมาก
ช่วงนั้นอากาศหนาวพอดีไง
อืม
อากาศเนี่ย
เพราะอากาศหนาวอยู่แล้ว
สิบห้าองศาสิบ
อ๋ออากาศเย็นเลย
จริงเหรอที่เชียงใหม่
โอ้
เนาะ
สิบหกองศา
เชียงใหม่มีสิบห้าสิบหกองศาเหรอ
ช่วงที่หนาวหนาวไง
หนาวไงที่กรุงเทพก็หนาวไงมดดำ
ช่วงนั้นอ่ะช่วงปลายปีอ่ะ
ต้องไปปีหนาวแต่มันไม่
ช่วงนั้นน่ะ
ช่วงปลายปีครับ
กี่วันไง <laughs> ไม่กี่วันไปช่วงหนาวพอดี
ใช่ อืม
ไปอยู่ไหนมาเนี่ย
ไม่รู้สึกว่าหนาวเลยอยู่แต่กรุงเทพ
อยู่แต่ในสตู
อยู่แต่ห้องแอร์
เพราะเราอยู่ในสตูไง
อยู่แอร์ก็หนาวอยู่แล้ว
<laughs> สตูหนาวกว่า
เออ วัดที่สามครับวัดที่สาม
วันที่สามเนี่ยก็ครูบาจิตรกรที่วัดป่าสางงาม
ครับ
ค่ะ
อันนี้กลับมาลำพูนละ
กลับมาลำพูนแล้วอ่ะ
อ่ากลับมาลำพูนละ
ครับผม
ท่านก็เนี่ยมืดแล้วเห็นไหมฮะท่านก็ทำให้อย่างดี
อืม
อวยพรให้อย่างดีสวดให้อย่างดีโอ้โหนานมากน่ารักมากนะครับ
ครับ อืม
ทุกท่านเนี่ยได้ข่าวพี่เมฆ
อืมติดตามมันอยู่แหละอืม
นะครับแล้วก็ติดตามเออแล้วก็เป็นกำลังใจให้แล้วรู้ว่าจะมาเนี่ยก็รู้ว่าพี่เมฆลงจากรถมาอะไรลำบากอู้ท่านตั้งโต๊ะแบบข้างนอกเลย
ครับผม อ๋ออ๋อ คือรถจอดปุ๊บลงมาได้เลยตั้งโต๊ะใกล้ๆรถเลย
ถูกต้องไม่ต้องเดินเข้าไปในกุฏิ
ไม่ต้องเข้าไปไงเลยใช่ไหม
โอ้
เออ
โหดีจังเลยอะ
แต่วัดที่สี่เนี่ยแหละเป็นวัดที่วินัยไกรบุตรทรมานที่สุด
เออยังไงอ่ะ
คือยังไงอะ
ทำไมฮะ
เขาก็บอกว่าวันวัดที่พี่เมฆเจ็บมากเพราะว่าแผลทั้งตัวเริ่มอักเสบถูกต้องไหมฮะ
อืม ใช่ครับ
โอ้
ตอน
ร่างกายเริ่มอักเสบเพราะอาจจะเหนื่อยล้าก็ได้
ใช่ครับก็คือที่วัดสันปะยังหลวงครูบาอินทร์อัน
ค่ะ
ครูบา
นี้ท่านนี้ก็
ครับ
อินทร์
เมตตามากนะ ครูบาอินทร์เนี่ยท่านเมตตามากแล้วก็ดูดิไปนะ
โอ้
ท่านก็อวยพรให้อย่างดีนี่คือเพลียแล้วล่ะ
โอ้
เหนื่อยมาทั้งวันน่ะนะเขาก็
อ๋อภายในวันเดียวเหรอเธอ
ภายในวันเดียว
ก็เหนื่อยเนาะ
โอ้โห
โอ
มันเหนื่อยสิ
ก็สมควรที่มันจะอักเส่
ใช
บนั่นแหละ
หม้
ย
เธอ
ดแรงสิ
จริง
ก็ก็คือก็คือไปรออาจารย์ไพศาลใช่ไหมฮะได้เจออาจารย์ไพศาลสี่โมงเย็นหลังจากนั้นเนี่ยออกมานะพี่จอยพาออกมาทำนะมาจนถึงตรงนี้เนี่ยผมว่าสองทุ่มนะ
เออ
ค่ะ
ที่สุดท้ายสองทุ่มแล้ว
ที่ อ่าที่ที่ที่มาเจอครูบาอินทร์เนี่ย
อืม
เออ
ครูบาอินทร์ท่านก็โอ้โหทำให้อย่างดีโต๊ะมาตั้งเหมือนกันวัดสันปะยางหลวงนี่สวยมาก
ครับ
ปรากฏว่าหลังจากที่ไหว้พระเสร็จสังเกตไหมอาจารย์ไพศาลจะต้องไม่ใช่อยู่ดีคุณจะไปดูได้สุ่มสี่
นะฮะ ครับ ครับ
อืม
สุ่มห้า
อืมอืม
ครับ
คุณจะต้องไปทำบุญไหว้พระให้จบก่อน
ถูกต้อง
ถูก
ถูกต้องคราวนี้ในที่สุดแล้วหลังจากเสร็จพิธีอาจารย์ไพศาลเข้า
อืม
ครับ
มาแจ้งรายชื่อวันนี้เราเคยได้ยินแต่เจ้ากรรมนายเวรเจ้าเวรนายใช้
อืม
ครับ
ที่จริงแล้วมนุษย์เราเนี่ยมีเจ้าบุญนายคุณ
เจ้าบุญในคุณ
อืม
อืม
ปรากฏอาจารย์ไพศาลเนี่ยเข้ามาแจ้งชื่อถึงเจ้าบุญนายคุณด้วยใช่ไหม
ครับ
พี่หนุ่มก็เพิ่งได้ยินตอนที่มามา
ค่ะ
ของพี่เมฆนี่แหละใช่ไหม
ถ่ายทำรายการกับอาจารย์ไพศาลเนี่ยเรื่องเจ้าบุญในคุณคือคนเราเนี่ยมีเจ้ากรรมนายเวรคือคนที่เราไปสร้างเวรสร้างกรรมไม่ดีกับเขาไว้
อืม
แต่หนูได้ยินมานานแล้วนะ
อืม
แต่เจ้าบุญในคุณเนี่ยเป็นคนที่เนอะเออเหรอเออ
หนูเคยได้ยินมานาน เขาบอกว่าเวลาถ้าสมมติดวงเราตกมากๆอ่ะ
ครับ
อืม
นอกจากแบบว่าเจ้ากรรมนายเวรต้องกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรเจ้าเวรนายใช้ ครูพระพม่าหนูสอนตั้งแต่เด็กๆเลยตั้งแต่ยี่สิบกว่า
เออ
บอกเนี่ยจะเอาให้ได้ดีนะ ให้บอกถึงเจ้าบุญนายคุณเพราะเจ้าบุญนายคุณน่ะ
อืม
เขาจะเป็นคนที่หวังดีกับเราและอยู่
ใช่
เออ
คอยช่วยเราตลอด
ใช่
เออ
ใช่ใช่
หรือเขาเรียกทีว่าเทวดาประจำตัว
อ๋อ
อ่า เทวดาประจำตัวเนี่ยเออเออ
อันนี้ พระประจำพระพม่าเป็นคนสอน
เออ
โอ้เขาสอนดีจังเลย
อืม
ซึ่งพี่เมฆเองแกก็มีเจ้าบุญนายคุณซึ่งเป็นเทวดาหรือเป็นคนธรรมดา
มีครับ เป็นคน
ก็ไม่รู้
เป็นคน
เป็นคน
เจ้าบุญในคุณก็เหมือนเจ้ากรรมนายเวรก็คือในอดีตชาติเนี่ยเคยช่วยเหลือเกื้อกูลกันมา
ช่วยเหลือเกื้อกูลเรา
อ่า
อ๋อ
เป็นกัลยาณมิตร
ค่ะ
ที่ช่วยเหลือเกื้อกูลกันมาก็ให้ชื่อเจ้าบุญในคุณมาเจ็ดคน
ครับ อีกเจ็ด
โอ้โห
แล้วต้องไปทำอะไรกับเจ้าบุญในคุณเนี่ย
คน
ไปขอพร
ค่ะ อ๋อขอพรเขา
ให้เขาอวยพรให้
ให้เขาอวยพรให้ให้หายเร็วๆนะให้ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะ
อ๋อ ครับ
แล้วมีตัวตนไหมคนเนี้ยหรือยังไม่ได้เริ่ม
นี่ ภรรยาเขาไปหาหมดแล้ว
ครบหมดแล้ว
ครบหมดแล้ว
คืออาจารย์ไปถามเหมือนเดิมเลยให้ชื่อที่อยู่มาแล้วคุณไปหาเอาเองว่าเขาอยู่ที่ไหน
เหมือนเดิม เหมือนเดิม ภรรยาเขาก็โอ้โหเก่งมากคุณเอ๋
หรอ
โอ้เก่งจริงอ่ะ
นี่เป็นสุดยอดภรรยาแห่งปีถ้ามี
อืม
เออ
รางวัลนะจะมอบให้
อืม
แล้วก็พาไปพี่เมฆไปเจอหมดแล้วบางท่าน
ครบหมดแล้วด้วยเหรอ
บางท่านก็น่ารักเหมือนกันก็คือมาทำให้ที่บ้าน
เออเออเออ
คือ
แล้
เออ
ไม่ต้องไปหารู้เรื่องปุ๊บมาหาที่บ้านเลยไม่ต้อง
วดีขึ้นไหมเธอ
นะฮะบางท่านนะบางท่าน
เดินทางไป
แล้วดีขึ้นไหมพี่พี่หนุ่ม
รีบมา ก็ดีนะคือตอนล่าสุดเนี่ยพี่หนุ่มก็ถามเขาว่าอาตกลงพี่เมฆกินยาแบบน้อยลงเหลือกี่เม็ดปกติเวลาที่เขาลดยาเนี่ยการลดยาของพี่เมฆที่เราเคยคุยกันนะว่าเขาจะกลัวมากพอลดแล้วระเบิด
เออ
อืม
เหมือนพอเราพอเราคุมยาใช่ไหมเรากินยาอยู่สิบเม็ด แล้วมันคุมโรคได้พอเราลดเหลือเก้าเนี่ยเอ้ย
อืม
มันกลับมาใหม่
มันเริ่มมาละ
ตู้มเลยไอ้จังหวะที่เขาลดเนี่ยเขาจะกลัวมากแต่ครั้งนี้เนี่ยเวลาที่เขาลดยาลงมา
เออ ครับ
มันตุ่มมันไม่ขึ้น
อืม
เออ
เออตุ่มมันขึ้นน้อยมาก
ครับ
และตอนนี้พี่หนุ่มก็เลยบอกถามคุณหมอว่าเอ๊ะคุณหมอครับแล้วเราจะแบบจะบอกว่าเขาดีขึ้นได้ยังไงเขาบอกว่าการ จะบอกที่เป็นตัวบ่งชี้ว่าอาการของโรคดีขึ้นหรือไม่นั้นก็ดูจากการลดยา
อืม
ถ้าเมื่อคืออย่างถ้ากินเรากินสิบเม็ด
สมมติสิบเมตรคือร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
อ่า แล้วเราลดลงมาเหลือแปด
เหลือสาม
เจ็ด หกห้าสี่สามสองนะนั่นน่ะคือ การ
อาการ
ดี
ที่จะเรียก
ดีขึ้น
ขึ้นแปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยวันนี้แล้วตอนนี้เหลือกี่เม็ดปัจจุบัน
ว่ามันดีขึ้น ถูก พี่หนุ่มว่าเหลือเป็นชุดสุดท้ายละ
ชุด
ว้าย
ที่จะลดอ่ะ
สุดท้ายแล้ว อ๋อ
อืม
คือเป็นช่วงท้ายๆที่เขาจะหมดไม่ต้องกินยาละ
ค่ะ
ว้าย
ใช่
ก็คือแปลว่าดีขึ้นใกล้หายแล้ว
แสดงว่าดีขึ้นนะ
แผลแห้งไหมเธอ
ใช่ครับใช่
เออผิวอะแผลแผลเป็นยังไงบ้าง
ตามตัว
คือแผลเนี่ยรอรอจุดใหญ่ๆคือคือเขาจะมี
มันก็ต้องรอทางวิทยาศาสตร์ต้อง
คือ
ใช่
รอให้แห้งก่อนอยู่แล้วล่ะ
คือไอ้เล็กๆมันมันไม่ค่อยขึ้นละมันขึ้นน้อยมากนอกจากพี่เมฆจะไปเกาเกาเกาแล้วมันจะขึ้น
มันคันเนาะ
อืม
อ่าแต่ถ้าเกิดว่าปกติตอนนี้มันขึ้นน้อยมากตัวเขาบอกนะครับว่ามันขึ้นน้อยมากและแผลที่เขาเป็นวงใหญ่ๆบริเวณนี้บริเวณขาก็แคบลงแคบลงก็คือเป็นสะเก็ด แคบลงแคบลงแคบลง
อ๋อ
อืม
ค่ะ
นะฮะผมพี่หนุ่มก็เลย
แผลใหญ่สุดมันเท่าไหร่ใหญ่ขนาดไหนที่พี่เห็น
โอ้ยใหญ่อย่างนี้ เนี่ย
เป็นแผลพุพองใหญ่ขนาดนี้เหรอ
เป็นเหมือนแผลแบบอักเสบเป็นเหมือนหนังมันหลุดออกไปแล้วเป็นเนื้อแดงๆนะฮะ
อืม อุ้ย อุ้ย
อืม
แล้วก็เป็นวงใหญ่เงี้ยแล้วมัน
เหมือนจึง
อืม
แคบลง
เอาง่ายๆเหมือนเราโดนน้ำร้อนลวกอ่ะ
อืม
เออ
เหมือนเราโดนเหมือนเราเรา
เหมือนหนังถลอก
หนังกำพร้ามันหายไป
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยไอ้พวกเนี้ยเวลาที่เราหกล้มโดนอะไรอย่างเงี้ย
ถูก
แต่ว่า
เออ
เนี่ย
ใหญ่
ก็มันจะเป็นใหญ่ๆอ่ะอ่ะ
เออ
ใหญ่ๆเหมือนเหมือนเราเป็นเป็นแผลผุพองใหญ่ๆแล้วผิวหนังตรงเนี้ยพอเวลาที่เราเจาะน้ำออกมันจะฟีบลงไปใช่ไหมฮะแล้วพอฟีบลงไปเนี่ยความที่เรากินสเตียรอยด์มากๆเนี่ยมันบาง
ค่ะ
มันบางชนิดที่ว่าสมมติเราเดินไปเฉียดกันอย่างเงี้ย
เขี่ยวปุ๊บมันก็เป็นรอยแล้ว
ก็เป็นแผลอีก
ล่อนออกมาเออ
หลุดเลย หนังหลุดเลย
เออบางอย่างนี้เลยนะ บางอย่างนี้บางอย่างนี้แล้วเวลาอยู่ที่บ้านเขาอะเวลาน้องสาวเขาทำแผลให้โอ้โห เอากรรไกรตัดกึบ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 เขาคล่องมากกึบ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 ทิ้งกึบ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 ทิ้งเงี้ยมันบางมาก
หมายถึงตัดหนังเหรอเธอ
ตัดหนังที่มันลอกไง
หนัง
เมียนี่โคตรประเสริฐเลยนะโชคดีนะที่พี่เมฆอ่ะ
จริง
อืม
มันก่อนที่ไม่สบายอ่ะเป็นคนขยัน
ค่ะ
เออทำทุก
พี่
อืม
งาน
เมฆไม่ใช่มันเล่นละครสู้ตายเลยไปช่วงรุ่นที่แบบแรงมีละครให้เล่นเยอะๆเนาะ
ใช่
ใช่
พี่เมฆมันเล่นหมดนะแล้วก็ไปขายผงขายปุ๋ยขาย
อืม
ครับ
อะไรขายหมดเลยนะ
ครับ
อืม
จนพี่เมฆมีเงินเก็บไปสิบสิบล้านนะ
ครับ
โอ้โชคดี
อืม
เออ
มาก
เนาะแต่
อืม
แต่ก็
เขาบอกหมดเลย
หมดเลยหมด
หมด
อืม
เพราะว่าต้องมารักษาตัวภรรยาแล้วก็ลูกก็ต้องมีก็ต้อง
เลย
ใช
ดูแลนะต่างๆ
่
อืม
นานานะครับก็เลยแบบเนี่ยพอมาป่วยเนี่ยเขาก็อยากหายมาก
อืม
นะครับแล้วก็
เห็นพี่เป็น
เราก็พยายามทุกวิถีทาง
พี่ใกล้ชิดนะทางภาพอาจจะไม่เห็นใช่ไหมหรืออาจจะไม่ได้เห็นตัวแผลอย่างที่บอกว่าจริงๆโรคนี้มันแบบเป็นโรคที่แบบ
เออ ครับ ครับ
ทรมานแล้วก็
ทรมานมากแล้วคันมากหมอก็บอกเองว่าเป็นอะไรที่คันมากนะ
ทรมานฟังแล้วแบบ
อืม
เวลาคนไข้เกาเนี่ยไม่ต้องไปโกรธเขาไปว่าเขานะว่าทำไมถึงเกาเกาแล้วมันก็เวอะว่ะ
อืม อืม
มันคันมาก
ขนาดผิวแห้งเรายังคันกันเลย
เออ
เออ
ไม่ใช่แค่แผลที่ทำกลิ่นก็มีนะพี่
ใช่
ทั้งตัวใช่ครับ
อืม
แล้วบางทีเนี่ยถ้าเขาถ้าเขาแบบคือมันเป็นแผลที่อักเสบเน่าเหมือนเราเป็นแผลอักเสบอะนึกดูดิ
อืม
มันทั้งตัวเพราะนั้นเนี่ยมันมันมีเรื่องของกลิ่นด้วยเพราะนั้นคนที่ดูแล
น้ำหลงน้ำเหลืองอะไรเงี้ย
อืม
ต้อง
ประเสริฐมาก
จริง
อดทน
เก่ง
ต้องอดทน
ต้องอดทนมาก
มากเออแล้วตัวตัว
เออ
ค่ะ
ตัวพี่เมฆเองเนี่ยบางทีด้วยความที่เขาเจ็บป่วยมากๆเขาอะไรเงี้ยเขามีความหงุดหงิด
อืมอืม
ใช่
เขามีความหงุดหงิด
เข้าใจได้
จริง
ใช่
เขาก็จะ
เธอคนละ
เหวี่ยงคนรอบข้างเพราะนั้น
จริงคนอืม
ใช่
ภรรยาเนี่ยต้องอดทนมากคุณเอ๋เนี่ยเห็นไหมมีตอนสุดท้ายของพี่หนุ่มอ่ะ เขาเขาเครียดมากเลยเพราะวันนั้นพี่เมฆเขาเจ็บมากใช่ไหมวันที่เขาไปทำแล้วเขารอนานเขาหงุดหงิดเขาก็นิดนึงอ่ะเขาก็แบบเสียงดังนู่นนี่นั่นคุณเอ๋เขาแบบ
ใช่ ค่ะ
เจ็บปวดมากเขาเดินไปข้างรถอ่ะเขาร้องไห้โฮออกมาเลยทีม้งานพี่หนุ่มไม่ปอบปอบ
โอ
ก็
ปอบ
โอ้ลองให้อืม
เขาแบบ อย่างเงี้ยแบบ
เขาก็เครียดเนอะ
คือ
เครียด
เครียดสิ
ระเบิดออกมา
มันก็เครียดมากอะเน
บ้า
ระเบิดออกมา
อะ
เครียดสิ
มันก็พลั่ง
เออ
อืม
พลูออกมาแต่เขาก็พยายามไม่ทำให้พี่เมฆเห็นว่าเดี๋ยวเขาก็จะยิ่งเครียด
ทุกคนก็เครียดหมดอะ เออ
เพราะคนป่วยเนี่ยอย่าลืมว่าพอป่วยนานๆเนี่ย คือเขาเครียดมากนะครับ
ใช่
จริง
เขาเครียดมาก
ตัวคนป่วยก็เครียดคนดูแลก็เครียด
อืม คนดูแลก็เครียด
เครียด
พอกันแต่คนดูแลเครียดแสดงออกไม่ได้อีก
อืม
ถูก
พี่แล้ว
จริง
พี่เมฆมันจะดีขึ้นไหม
ดีขึ้นดิตอนนี้ดีขึ้นแล้ว
ก็หวังว่าเขาจะดีขึ้นแล้วอาจารย์ไพศาลก็บอกว่าพี่เมฆต้องหายแน่นอน
หาย
เออ
จะกลับมาเล่นละครได้แล้วเขาก็เขาก็พูดเล่นกันว่าผมจะกลับมาเล่นละครเรื่องแรกนะผมจะเล่นเป็นละครเรื่องไพศาลแสนชัยนี่เขาก็พูด
แน่นอน จริงเหรอ แล้วแต่ถ้าหลังจากที่ทำแก้อะไรก็ดีขึ้นจริงๆพี่ให้กี่เปอร์เซ็นต์ในการดีขึ้น
ดีขึ้นครับดีขึ้น คือจากวันคือพี่หนุ่มเนี่ยทำเรื่องราวของพี่เมฆมาตั้งแต่ตามถ่ายอะไรกันที่เราตามถ่ายอะไรกันแล้วเรามาคุยกันเนี่ยนะ
ครับ
พี่หนุ่มว่าก็สักสามเดือนไหม
อีก
อืม
สามเดือนเออ
สักสามเดือนเนาะ
อืม
ในสามเดือนเนี่ยพี่เห็นพัฒนาการของการดีขึ้นก็คืออย่างที่พี่บอกก็คือว่าหน้าตาเขาเรียวเล็กลงมา
เออ
จากที่เคยบวม
บวมบวมเป่งเป่ง
เราจะเห็นหน้าพี่เมฆเป็นกลมๆบวมๆนะเออแล้วก็เรียวมาเป็นหน้าเป็นวินัยไกรบุตร
อา
เป็นเป็นเป็นวินัยไกรบุตร
เออกลับมาเป็นวินัยไกรบุตรที่เราคุ้นเคยแล้ว
อ่า แล้วก็ตอนนี้คือแผลที่ที่ที่ตุ่มที่ขึ้นก็น้อยลง
อ่า
สำหรับพี่หนุ่มนะฮะตุ่มที่ขึ้นเนี่ยน้อยลงนะครับแล้วก็
ครับ
ไอไอแผลผุพองต่างๆที่มันใหญ่
อืม
ก็แคบลงมา
ค่ะ
อ๋อ
ตุ่มที่ขึ้นก็น้อย
อืม
ยาที่กินก็ลดลง
อืม
อืม
พอลดแล้วก็ไม่ผุด
อืม
ก็ถือว่า
ไม่ขึ้น
ก็ถือ
ถือว่า
สำหรับ
เป็นสัญญาณ
เป็นสิ่ง
พี่หนุ่มก็ถือว่าดีมาก
ที่ดี
เออ
อืม
แต่พี่หนุ่มว่าคงไม่หายแบบโอ้ยกลับมาเป็นวินัยไกรบุตรได้ในระยะเวลาอัน
เหมือนเหมือนเดิมคงไม่ได้หรอก พี่แค่มันไม่ทรมานก็บุญ
อาทิตย์
ใช
แล้ว
เออ่เดือนหน้านี่ก็คงไม่ใช่เพราะมันต้องใช้เวลาในการฟื้นฟู
อืม
ใช่
ครับ
ร่างกายกล้ามเนื้อ
ค่ะ
ทุกอย่างให้กลับมานะครับพี่ว่านี้ต้องใช้เวลาแต่เมื่อไหร่พี่หนุ่มก็บอกว่าถ้าเมื่อไหร่พี่เมฆไม่กินยายาเนี่ยมันลดจนสุดก็คือไม่กินไม่กินแล้วไม่ขึ้นพอไม่ขึ้นปุ๊บ
อืม
ทุกอย่างมันค่อยๆสมานแล้ว
พัดอืม
อืม
หายนั่นหมายความว่าพี่ก็หายนะ
ใช่
อ่า
พวกเราทุกคนก็รอแล้วก็ดีใจ
ใช่
ค่ะ
เอออาจารย์เขาก็มั่นใจแล้วเขาก็อยากให้หาย
พี่ว่าถ้าสัญญาสัญญาณมันดีแบบนี้เรื่อยๆเนี่ยคิดว่าใช้เวลาอีกนาน
อืม
สามเดือนไง
แค่ไหนกว่าเขาจะแบบกลับมาเกือบสมบูรณ์แล้วกัน
ไอ้แบบสมบูรณ์จริงๆ
ก็อยากให้เร็วที่สุดแต่พี่หนุ่มเดาพี่หนุ่มเดาว่าคงใช้เวลาประมาณ
เกือบสมบูรณ์
สามสี่ เดือนห้าเดือน
สามสี่เดือนห้าเดือน
เออที่ที่ที่มันจะค่อยๆฟื้นฟูเพราะอย่างน้อยเนี่ย
เอาแบบแค่ไม่มีแผลขึ้นแล้วไม่เจ็บแล้ว
ใช่
อ่า
อ่ะอ่ะแค่
เออ
อย่างน้อยแผลสดหายเนี่ย
นี้พอ
หาย
เออเออ
ใช่แค่
พอแล้ว
เอาแค่นี้พอแล้วก่อนแล้วค่อย
นั้นก็ถือว่าดี
ดีขึ้น
ฟื้นฟู
มาก
แล้วเธอถ้าอย่างนั้นอ่ะ
ค่ะ
เออ
เออ
คือคนเรามันทรมานนะอย่าไปหวังว่าแบบมันจะเมื่อก่อนแม้
จริง
อืม
แท้ๆเขาเหมือนเดิมเขาวิ่งวันละสิบยี่สิบสามสิบโลนะน็อต
โอ้
เขาวิ่งอ่ะอยู่วัน
ใช่
กลับเขาแข็งแรงจะตายสมัย
ละยี่สิบสามสิบโล
แข็งแรงมาก
ก่อนนะเนาะ
เป็นไปได้สักปีหนึ่งเออ
เออ
ปีหนึ่งนะค่อยๆค่อยๆฟื้นฟูอย่าเร่งมัน
กลับกลับมาวิ่งได้ ครับ
เอาจริงๆ
ก็ทุกคนเป็นห่วงแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่แบบว่าส่งกำลังใจมาให้นะครับ
ครับ
ค่ะ
รวมถึงอาจารย์ไพศาลด้วยท่านก็ตั้งใจทำเต็มที่และตัวพี่หนุ่มเองก็ จริงแล้วก็รู้สึกผิดด้วยนะเพราะเมื่อวานพี่จอยผู้ช่วยอาจารย์ไพศาลโทรมาบอกว่าโหอาจารย์ฟุบเลยนะโห เรารู้สึกไม่ดีเลยเดี๋ยวกลัวอาจารย์จะแบบไม่สบายเป็นอะไรไป
อืม ครับ
แล้วคนก็แบบ คือตอนนี้คนที่ไปหาอาจารย์ไพศาลเนี่ยอาจารย์ก็บอกเลยว่าขอให้เป็นผู้ป่วยติดเตียง
ขอให้เอาโคม่าจริงๆอ่ะ
ระยะสุดท้าย
อืม
เออ
แล้วก็เป็นเป็นโรคที่รักษา
ไม่มีหนทางหมดหนทางแล้วจริงๆ
หมดหนทางแล้วจริงๆขอให้ไป
แล้วค่อยมาหาอาจารย์
นะครับจะได้
ไอ้พวกที่แบบว่าเออไปทำทำไมธุรกิจติดขัดอะไรเงี้ยอย่าพึ่งพักก่อน
เลิกกับแฟนเลิกกับ
เออเรื่องเล็กๆ
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
สามี
น้อยๆอย่า
อย่าพึ่ง
มา
มันจริง
เลิกกับแฟนแฟนทิ้งผัวหายแล้วเดี๋ยวไว้ก่อนเอา
อืม
เมียหนีไปปีน
คนที่เป็น
เอาคนที่จะตายแล้วอ่ะ
รถเกาะรถไปสิบห้ากิโล
เออเอา
เออ
อะไรเงี้ย
ไว้ก่อน
เอาคนที่
ใจเย็น
เข้าใจว่าทุกข์
เขาแบบหมดหนทางแล้ว
ๆเออ
อืม
พยายามมานานแล้วหา
แต่เอา
ใช่
หนทางไม่เจอสักที
ความเป็นความตายก่อน
ครับ
ความเป็นความตายก่อน
นะฮะ